โอเคกล้องรันนะคะหนึ่งสองสาม
หลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเงินนะคะเป็นหลักสูตรระดับชั้นปริญญาโทของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจค่ะก็จะเป็นหลักสูตรที่จะให้องค์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์และการเงินนะคะรวมถึงเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลแก่ผู้เรียนเพื่อจะนำไปใช้ในการวิเคราะห์การลงทุนและวางแผนทางการเงินค่ะซึ่งองค์ความรู้ที่สำคัญเนี่ยนะคะจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจระบบเศรษฐกิจและก็การทำงานของตลาดการเงินรวมถึงมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะวิเคราะห์ในระดับอุตสาหกรรมและระดับองค์กรเพื่อจะสามารถที่จะนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้เพื่อประกอบวิชาชีพในธุรกิจการเงินรวมถึงสามารถที่จะนำองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยนะคะไปใช้ในการวางแผนทางการเงินเพื่อการตัดสินใจในระดับบุคคลได้อีกด้วยค่ะ หลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเงินหลักสูตรปรับปรุงใหม่ของเราเนี่ยนะคะเป็นหลักสูตรที่ปรับปรุงขึ้นเพื่อจะให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วของระบบการเงินและตลาดการเงินค่ะซึ่งจริงๆหลักสูตรนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการที่ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการเงินใหม่ๆเพื่อจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการตัดสินใจเพื่อเป็นทางเลือกในการลงทุนรวมถึงสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลที่จะตัดสินใจได้ดีมากยิ่งขึ้นในระบบการเงินที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนอกจากนั้นแล้วเรายังเสริมในเรื่องของทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้เรียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสื่อสารเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการที่เราจะสามารถสื่อสารความรู้ใหม่ๆออกไปให้กับตลาดได้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทักษะในการสื่อสารอย่างมืออาชีพรวมถึงการจัดการข้อมูลและ สื่อสารข้อมูลในรูปภาพอย่างเช่น Data Visualization ในส่วนนี้เราก็จะมีการเสริมให้กับผู้เรียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเงินของเราเนี่ยนะคะเป็นหลักสูตรเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะซึ่งในหลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่จะให้องค์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์อย่างลึกซึ้งนะคะซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจการทำงานและก็กลไกของระบบเศรษฐกิจรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยทั้งภายในและภายนอกเนี่ยนะคะที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับตัวของภาคอุตสาหกรรมรวมถึงภาคธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นเราจะให้องค์ความรู้ที่ลึกซึ้งนะคะในเรื่องของการเข้าใจระบบเศรษฐกิจซึ่งเป็นภาพแมกโครแล้วก็ในเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมแล้วก็องค์กรธุรกิจในระดับไมโครนะคะเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะมีข้อมูลแล้วก็มีหลักคิดในการที่จะตัดสินใจได้อย่างทั้งกว้างและลึกซึ้งแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับทฤษฎีทางการเงินรวมถึงการจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบเนี่ยนะคะก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาได้ที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ